สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแจ้งข่าวสารเลยนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับเกม Star Citizen ซึ่งบางคนก็สนใจนะครับ เห็นมีการถามมานะครับ ก็หลายคนอยากจะเล่นนะครับ แต่เห็นราคามันสูงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อมาเล่นทันทีนะครับ แต่อยากให้ลองเล่นดูก่อน ซึ่งครั้งนี้นะครับเป็นโอกาสดีมากๆนะครับ คือเขาเปิด
Face danger,
ให้ Freefly นะครับซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะเริ่มในวันศุกร์นี้นะครับ
me Cole,
คือวันที่ 22 นะครับ
you follow your demons.
ช่วงเวลาถ้าเป็นบ้านเราก็ประมาณสัก 5 ทุ่ม <laughs> ได้นะครับ โดยประมาณนะ 4-5 ทุ่มนะครับ ซึ่งมันจะมาพร้อมกับการอัปเดต patch 3.9.1 นะครับ ซึ่งจะเป็น patch แก้ bug ด้วย แล้วกิจกรรมนี้นอกจากมีการ Freefly แล้วคืออะไรอีกนะครับ
But you finally stand victorious,
มันเป็นงานอีเวนต์นะครับในตัวเกมและในเว็บไซต์นะครับ มันคืองานหล
you will.
อกกินตังเรานะครับ <laughs> ซึ่งอีเวนต์ครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นธีมกองทัพ UEE นะครับ UEE คืออะไร UEE คือกองทัพ Space Navy ของในเกมนี้แหละนะครับ พูดง่ายมันคือรัฐบาลเกมนี้นะครับ มันคือทหารนั่นเอง แน่นอนเมื่อเกี่ยวกับทหารมันก็จะเกี่ยวกับยานรบนะครับ นั่นก็หมายความว่างานอีเวนต์ปีนี้นะครับในครั้งนี้เนี่ย เป็นเกี่ยวกับยานรบทั้งหมดนะครับ ที่มีอยู่ในเกมตอนนี้นะครับ และไอ้พวกที่อยู่ใน concept art ด้วยนะครับ <laughs> เอามาจัดแสดงนะครับให้ดู โอเค โดยวันแรกนะครับ มันจะเป็นวันที่ 22 23 นะครับ ก็คือศุกร์เสาร์เนาะ มันก็จะเป็นยานของค่ายทำอะไรนะ Tumble นะครับ RSI และ Origin นะครับ ก็จะมียานที่มาอย่างเช่นจาก Origin ก็จะเป็น225A นะครับ RSI ก็จะเป็นพวกConstellation นะครับ หรือที่พวกผมเรียกว่า Connie ทั้งหลายนะครับ มาทั้ง 3 วันแล้วเลยนะครับ รวมถึง Mantis ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นยานสำหรับ Italic นะครับไม่ธรรมดา ส่วนวันที่ 24 นะครับ กับวันที่ 25 ก็คืออาทิตย์จันทร์นะครับ มันจะเป็นค่ายที่ทำยานรบนะครับ แทบจะเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือ Anvil นะครับ ซึ่งจะมีเยอะมากนะครับ ก็มีทั้ง Arrow นะครับ มี Gladiator มี Hawks นะครับ มีนาเจ มี Hawk นะครับ Hurricane Terrafin และ Mercury นะครับ คร่าวๆนะครับ แต่ว่าที่สำหรับคนที่อยากเล่นยานลำใหญ่นะครับ แล้วสนใจยานขนาดใหญ่ที่แบบไม่ครบสูตรในลำเดียวอะไรเงี้ยเขาก็จะเปิดให้ลองเล่นยานที่ชื่อว่าคาแลกนะครับ ซึ่งผมเคยถ่ายแยกให้ดูแล้วว่าข้างในมันเป็นไงมันทำอะไรได้บ้างนะครับ แม้ว่าตอนนี้ฟังก์ชันแม่งยังไม่มาก็ตามนะ มันเป็นยาคลาสไซส์5แต่เป็นระดับ capital นะครับ ส่วน 26 27 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่ายยานรบโดยเฉพาะเลยนั่นคือ Aegis Dynamic นะครับ ก็จะมียานพวกAvenger นะครับ Gladius นะครับRetaliator นะที่เป็น B17 ในเกมนี้ Eclipse ที่เป็นเครื่องบินยาน bomber นะครับ Stealth Bomber แล้วก็ยาน Vanguard ซึ่งเป็น Heavy Fighter อะไรเงี้ยมาครบหมดเลย Saber ก็ด้วยนะครับ พอเป็น 28 29 ก็จะเป็นค่ายเล็กๆน้อยๆนะค่ายของพวก ยาน10ล้อ นะครับแต่ว่ามันก็มียานรบผลิตมาบ้างนะแต่น้อยมากนะครับ ส่วนวันที่ 30 นะครับถึงวันที่ 1ก็จะเป็นของ ยานค่าย Drake นะครับซึ่งจะทำยานเกี่ยวกับของพวก bandit ทั้งหลายนะของโจร <laughs> แต่ก็จะเป็นจุดเด่นของค่ายนี้นะครับ โอเคคร่าวๆมานี้ผมจะแปะลิงก์นะครับรายละเอียดทีนึงไว้ที่ด้านล่างนะซึ่งไปดูได้โอเค นอกจากยานที่เขาให้มาบินฟรีแล้วเนี่ย มันก็จะมียานที่เป็น prototype นะครับพูดง่ายๆคืออาจจะเป็นยานที่เขาทำเสร็จแล้ว หรือว่าทำโมเดลเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ add เข้ามาในเกมนะครับ เอามาฉายเป็นโฮโลแกรมนะครับ เช่นDrake Kraken นะครับ ซึ่งจะเป็น Light Carrier นะครับ มันคือเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่เป็นยานอวกาศนั่นเอง แล้วตัวที่เด็ดที่สุดนะครับ คือตัวที่เป็น มัสคอตของเกมเลยก็คือ Idaris นะครับ เอามาโชว์เป็นลำจริงๆนะครับ เหมือนตอน Expo เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งผมเคยถ่ายไว้ให้ดูนะครับ นั่นคือยานฟริเกตขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งผู้เล่นสามารถครอบครองได้นะครับ ราคาไม่ต้องถามนะครับ แม่งซื้อโมไซค์ได้นะครับ <laughs> นอกจาก Idaris แล้วเนี่ย มันก็ยังมีอีกลำหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นยาน Destroyer นะครับ ก็คือ Javelin นะครับ ไม่ค่อยมีคนเห็นเท่าไหร่ เพราะว่ายานพวกนี้มันอยู่ใน Squad 42 ซึ่งเป็นส่วนของ Single Player นะครับ Javelin จะเป็นยาน Destroyer ซึ่ง มีขนาด ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดายานทั้งหมดที่ผู้เล่นสามารถครอบครองได้ไม่มีอะไรใหญ่กว่านี้แล้วนะครับ ก็เอามาโชว์กันนะครับ จริงๆมันก็มีอยู่ในเกมนะครับ แต่เป็นซากนะครับ ซึ่งพังเละเทะหมดแล้วเคยถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เอามาเป็นลำเป็นๆนะครับ เขาก็มาโชว์มานี้นะครับโดยจุดจัดงานเนี่ยท่านอยู่ในตัวเกมนะครับ มันจะจัดงานที่ Area 18 นะครับ ที่พื้นนะครับ ก็จะมีส่วนของ Air Show ส่วนของจัดแสดงนะครับ แล้วก็ด้านบนนะ Spaceport ที่เบจินี่นะครับ ก็จะเป็นส่วนการจัดแสดงยานรบของ UEE นะครับ ซึ่ง Capital Ship ก็จะลอยลำอยู่ที่นั่นด้วย มันจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ นั่นก็มาจัดอยู่ที่นั่นแหละนะครับ อยู่ที่ Arcop นะครับ หรือชื่อดาว โอเค ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ใครอยากจะลองเล่นก็ลองโหลดมาลองได้นะครับ ก็ส่วนเรื่องสเปคอ่ะ ผมต้องบอกว่า ผมไม่สามารถประเมินให้ได้นะครับ แต่บอกได้แค่ว่ามัน เป็นเกมที่กินทรัพยากรเยอะมากนะครับ ฮาร์ดดิสก์คุณต้องเผื่อไว้อย่างน้อย 50-60 จิกนะครับ นั่นแค่ตัวเกมเปล่าๆที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ ใครสนใจเล่นเนี่ย มันก็ ผมเดาว่างานเนี้ยมันขายอยู่แล้วล่ะนะครับ พวก Starter Pack ในแบบ อาจจะมีโปรพิเศษนะครับ ลดราคาคงยากนะ เกมนี้ไม่เคยลดราคานะ มีแต่เพิ่มขึ้น แต่ว่าจะมีโปรโมชั่นพิเศษ เช่นยานมีประกันนะครับ มี เงินในตัวเกมอะไรเงี้ยให้เราเท่าไหร่นะ มีของพิเศษอะไรให้อย่างเงี้ย ซึ่งทุกครั้งที่เอามาขายมันก็จะไม่เหมือนกันนะ มันก็คือแบบเป็นแพ็คนะตอนนั้นตอนนั้นไปเลยนะครับ ไม่มีเอามาใหม่ แล้วก็จะมีการเปิดขายยานนะครับ ซึ่งเปิดขายแน่ๆนะ เป็นยานรบนะที่ ปกติแล้วเนี่ยไม่ได้ขายประจำนะครับ เช่น Vanguard นะครับขายเป็น Limited Time นะไม่ได้ขายตลอดนะครับหรือว่า Saber อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ โอเคก่อนจากไปนะครับอีกนิดนึงคือบางคนจะสงสัยว่าทำไมเกมนี้มันแพงนะครับ คือเกมนี้ มันเป็นการสนับสนุนเกมนะครับสนับสนุนผู้สร้างเกมมันไม่ใช่ซื้อตัวเกมนะครับ เพราะเกมนี้สร้างโดยการระดมทุนผู้เล่นนะครับดูสิเขาระดมทุนได้ถึงขนาดนี้ มันธรรมดาที่ไหนนะ PR แม่งเก่งมากนะครับ นั้นราคามันจึงสูงมากนะครับ แล้วคุณถามว่าถ้าเราซื้อไปแล้วได้อะไรนะครับก็ได้ยานมาเล่นได้เกมมาเล่นถูกไหม แต่ข้อดีคือเมื่อตัวเกมเสร็จอ่ะคุณจะมีของเหล่านี้อยู่ที่ตัวเลยในขณะที่คนอื่นซื้อเกมมาเล่นเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรเลยนะคือทุกอย่างเริ่มศูนย์หมด แต่เราพร้อมเล่นอย่างอื่นแล้ว นั้น ราคามันจึงสูงนะครับก็ถ้าคุณชอบคุณก็เหมือนจ่ายเงินให้เกมนี้ไปนะเหมือนคุณเติมเกมออนไลน์นั่นแหละนะมันไม่ต่างกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเมื่อคุณโหลดมาลองเล่นฟรีแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าทำอะไรที่เป็นการก่อกวน player นะครับหรือว่า ทำผิดกฎอะไรทั้งหลายนะเพราะว่ามัน ทีมงานเขาดุนะครับแล้วตัวเกมมีระบบที่ ป้องกันอะไรพวกนี้สูงมากนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณไปยิงยานชาวบ้านแบบเละเทะอย่างเงี้ยยิงทุกคนเนี้ยแบบไม่มีเหตุผลเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณตายหรือคุณพลาดขึ้นมานะครับเช่น เดินสะดุดบันไดตายห่านะคุณจะไปเกิดในคุกแล้ว เมื่อคุณเกิดในคุกเนี่ยคุณจะไปเล่นเกมนี้ไม่ได้สักครึ่งวันนะครับ <laughs> มันนับเวลาจริงๆนะไม่ได้นับเวลาในเกมมันนานมากนะเพราะฉะนั้น ทำอะไรก็เกมนี้ต้องคิดให้ดีเพราะมันจำลองแค่จำลองชีวิตจริงมานะครับ รวมถึงการปั่นป่วน player บินชนชาวบ้านหรือพิมพ์ด่าอะไรเงี้ยเขาแบนนะเขาไม่สนนะครับว่า คุณจะจ่ายเงินไปเท่าไหร่แล้วเขาแบนแล้วคือแบนเลยนะครับไปแล้วไปเลยนะครับก็ซื้อใหม่นะครับ <laughs> โอเคงั้นคลิปนี้ จบเพียงนี้ครับไว้เจอคลิปไปนะครับ